อสมท ร่วมกับ Panorama Worldwide เสนอ
ลองดูเซลองมันมันลองดูเซ ลองมันมันคิดดู ลองดู Science มีคำตอบ เรื่องสนุกมันมัน Wonderful World
ร่วมค้นหาคำตอบโดย สวทช กระทรวงวิทย์ คิดค้นเพื่อคนไทย
ชะนี ลิง ชะนีลิงลิงเหมือนกัน แล้วมันต่างกันตรงไหนอะครับ
เห็นหน้าตาท่าทางละไม้คล้ายลิง แต่ความจริงแล้วลิงกับชะนีจะเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่านะ เสียงร้องผัวผัวผัวที่ชะนีคร่ำครวญจนใครๆพากันแซวเป็นเรื่องขำขันนั้น มีใครรู้บ้างว่ามันร้องทำไม ปกติแล้วชะนีเป็นสัตว์ที่ครองรักแบบผัวเดียวเมียเดียว แต่ทำไมทำไม บางตัวถึงเผลอกายเผลอใจไปมีชู้ได้ล่ะเนี่ย ยิ่งคิดยิ่งสงสัย วันนี้นายคิวเลยพาไปไขข้อข้องใจ จนเจอความสามารถพิเศษของชะนีที่ช่วยเพิ่มจำนวนต้นไม้ในป่า ด้วยวิธีกิน กิน แล้วก็กิน แล้วก็อึ อยากรู้ต้องติดตามต่อในโลกมหัศจรรย์วันนี้นะคะ
เพื่อนๆครับดูดูไปแล้วนะครับลิงกับชะนีเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยครับแต่ถ้าเกิดให้คิวแยกคร่าวๆนะครับ คิวว่าลิงหน้าขาวส่วนชะนี นี่หน้าดำครับส่วนที่เหลือโอ้โห เหมือนกันอย่างกับฝาแฝดแยกไม่ออกเลยครับ
ถึงจะหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ชะนีก็ไม่ใช่ลิงนะครับ หากแต่เป็นสัตว์จำพวกวานรหรือเอฟซึ่งเป็นญาติสนิทกับคนนั่นเองครับ หากจะเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างชะนีซึ่งเป็นวานรกับลิงแล้วนั้น ต้องขอบอกว่าชะนีจะมีสมองและรูปร่างที่ใหญ่กว่า มีช่วงอกกว้าง ลำตัวตั้งตรง และไม่มีหางเหมือนเจ้าจ๋อครับ
พี่ติ๋มครับสรุปว่าเนี่ยชะนีคือวานอนโอ้โหผมก็หลงคิดว่าวานอนเนี่ยมันคือลิงที่แท้มันคนละชนิดกัน
ใช่ค่ะ ทั้งสองชนิดนี้จะแยกออกจากกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นพวกไพรเมทเหมือนกันค่ะ
ไพเมตไพเมตคืออะไรครับพี่ติ๋ม
ไพรเมทเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่เจริญที่สุดค่ะ ซึ่งพวกนี้จะมีอยู่สี่จำพวกก็คือ
ครับ
คนเอฟหรือวานอน ลิง แล้วก็พวกโพรซิเมียนค่ะ พวกโพรซิเมียนนี้ก็จะเป็นพวกนางอายนะคะ
และในกลุ่มของวานอนนะครับมันมีอะไรบ้างครับ
อนอกจากชะนีแล้วก็จะมีอีกสามกลุ่มก็คือชิมแปนซี อุรังอุตัง แล้วก็กอริลลาค่ะ
อือหือ คิวนี่หลงเรียกลิงมาตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นลิงชิมแปนซีลิงกอริลลาลิงอุรังอุตังแม่ผมเกือบจำผิดๆตลอดชีวิตแล้วครับคุณผู้ชมครับ เพื่อนๆครับถ้าพูดถึงชะนีนะฮะคิวจะนึกถึงเสียงร้องของมันครับนี่ปัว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  เออเขาต้องการร้องหาคู่หรือว่าต้องการจะสื่อสารอะไรครับพี่ติ๋มครับ
คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเสียงร้องของชะนีนี้จะมีหลายประเภทค่ะ แต่ละประเภทก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันค่ะ คือเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของอาณาเขต เพื่อแสดงความเป็นคู่ผัวตัวเมีย
ครับ
เพื่อหาคู่ แล้วก็เพื่อสื่อสารกันภายในกลุ่มค่ะ
ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วชะนีเขาจะร้องในตอนเช้าที่มีอากาศแจ่มใสค่ะ
โอ้โหอ้าวแล้วเกิดอย่างนี้วันนั้นฝนตกลมแรงเนี่ยแล้วชะนีจะร้องไหมครับ
อ๋อไม่ค่อยจะได้ยินหรอกค่ะ เพราะว่าที่ชะนีเลือกที่จะร้องในวันที่มีอากาศแจ่มใสนะคะ ก็เพราะต้องการให้เสียงของเขาออกไปได้ในระยะไกล
ครับ
บางครั้งอาจไกลได้ถึงสองกิโลเมตรค่ะ
โอ้โหสองกิโลเมตรแต่ว่าวันนี้ฟ้าแจ่มใสครับปัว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  ปัว
เสียงร้องหรือการร้องเพลงของชะนีนั้นมีด้วยกันสองแบบนะครับ คือ duet และโซโล่ครับ การร้อง duet เป็นการร้องประสานเสียงของตัวผู้และตัวเมียเป็นหลัก เพื่อประกาศอาณาเขตและประกาศความเป็นคู่ทำให้ชะนีตัวอื่นรู้ว่าบริเวณนั้นมีคู่ชะนีอาศัยอยู่แล้วนะ duet เป็นการร้องที่ใช้พลังมาก ดังนั้นจึงสามารถบ่งบอกถึงอายุ สุขภาพ และจำนวนสมาชิกที่ร่วมร้องได้ครับ ส่วนโซโล่นั้นก็จะเป็นการร้องเดี่ยวเพื่อประกาศอาณาเขตและหาคู่นั่นเองล่ะครับ
นี่มันกินเร็ว ปึ๊บ เอ้ย ต้องแล้วกินโอ้โหเอา อ่าถูกต้องแล้วกินโอ้เอาขึ้นไปกินเลยนะครับ พี่ติ๋มครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับชะนีเนี่ยเขาก็อยู่เป็นกลุ่มแล้วก็อยู่เป็นครอบครัวด้วยเหมือนกับวิถีชีวิตของมนุษย์เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะตามปกติแล้วชะนีเขาจะครองคู่กันแบบผัวเดียวเมียเดียวค่ะ แต่ก็มีบางตัวค่ะที่ไปมีชู้กับชะนีนอกกลุ่มอะค่ะ
ฮะ มีชู้ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับพี่ติ๋ม
พฤติกรรมการมีชู้ของชะนีนี้ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของอาหารในพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่ด้วยค่ะการที่ตัวผู้ในกลุ่ม ที่ผสมพันธุ์กับตัวเมียในกลุ่มแล้วไปมีชู้กับชะนีนอกกลุ่มนี้ค่ะ
ครับ
เป็นการเพิ่มโอกาสในการสืบพันธุ์ของตัวมันเองอะค่ะ
ครับ
โดยที่แม่ชะนีสองตัวไม่อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันเพื่อป้องกันการขาดแคลนอาหารนะคะ
อันนั้นเนี่ยตัวผู้ไปมีชู้กับตัวเมียนอกกลุ่มและอย่างนี้ตัวเมียจะมีโอกาสได้ไหมครับ
มีค่ะกรณีที่ตัวเมียไปมีชู้กับตัวผู้นอกกลุ่มนะคะเพื่อต้องการให้ลูกมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันค่ะเป็นการปรับตัวให้เหมาะกับการดำรงชีวิตในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันในอนาคตค่ะอีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็เพื่อปกป้องลูกจากการลุกลานของตัวผู้นอกกลุ่มอะค่ะในสังคมของชะนีเนี่ยค่ะจะมีการยึดครองพื้นที่ทั้งจากตัวผู้และตัวเมียถ้าตัวใดที่อ่อนแอหรือว่าแก่ชราไม่สามารถป้องกันอาณาเขตได้ก็จะถูกยึดครองจากชะนีนอกกลุ่มถ้าถูกยึดครองโดยชะนีตัวผู้ ชะนีตัวนั้นจะฆ่าลูกชะนีที่เกาะอยู่อกแม่ทิ้งเพราะว่าแม่ชะนีที่ให้นมลูกนะคะร่างกายจะผลิตฮอร์โมนขึ้นมายับยั้งการตกไข่ทำให้ไม่สามารถมีลูกได้ แต่ว่าหากแม่ชะนียอมให้ตัวผู้ตัวนั้นสืบพันธุ์ด้วยมันอาจจะไม่ฆ่าลูกก็ได้เพราะว่าคิดว่าเป็นลูกของมันนะคะ
โอ้โห ความคิดของชะนีมันช่างลึกซึ้งขนาดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องสนุกมันมัน Wonderful World เรื่องสนุกมันมัน Wonderful World
พี่ติ๋มครับอย่างที่คิวเห็นเนี่ยชะนีเนี่ยอยู่ในรังซึ่งรังเนี่ยเป็นรังที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นและในทางธรรมชาติแล้วชะนีสร้างรังไหมครับ
คือในป่าธรรมชาติจริงๆแล้วนะคะชะนีเขาจะไม่สร้างรังค่ะเขาจะเกาะหนอนบนต้นไม้สูงค่ะ
ครับผม
ซึ่งจะแตกต่างกับวานรชนิดอื่นค่ะเพราะว่าชะนีเขาจะไม่มีพฤติกรรมในการดัดแปลงสิ่งแวดล้อมค่ะแต่ว่าเขาจะมีวิวัฒนาการทางด้านร่างกายโดยที่แขนจะยาวเป็นสองเท่าของขาแล้วก็แข็งแรง
ครับ ครับ
แล้วก็มีนิ้วมือที่เรียวยาวทำให้สามารถจับกิ่งไม้ได้แน่น
อืม
ซึ่งจะทำให้เคลื่อนไหวได้ว่องไวค่ะ
อ๋อ
เป็นอันทราบกันแล้วนะครับว่าชะนีเนี่ยไม่สร้างรังแต่จะอาศัยอยู่บนต้นไม้พวกมันจึงปรับตัวให้กินผลไม้จากต้นไม้เป็นอาหารหลักนะครับเพื่อลดการแย่งชิงอาหารกับสัตว์ชนิดอื่นๆที่ไม่สามารถปีนต้นไม้ได้การใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้สูงยังช่วยให้ปลอดภัยจากผู้ล่าที่ไม่ชำนาญการปีนต้นไม้แต่เห็นทีคงจะต้องเว้นงูเหลือมไว้ตัวหนึ่งละครับเพราะว่าพวกมันเนี่ยเชี่ยวชาญการขึ้นต้นไม้สูงจนกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของชะนีไปซะแล้วครับ
แล้วคิวรู้ไหมคะว่าชะนีมีส่วนช่วยในระบบนิเวศป่ายังไง
อืม ถ้าเกิดสมมุติให้คิวคิดอย่างสัตว์อื่นๆทั่วๆไปนะครับพี่ติ๋มคิวคิดว่าเขาน่าจะเอาอึของมันเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยแล้วก็พัฒนาสภาพดินไม่ต้องใช้สารเคมีใช่ไหมครับ
อืม เป็นยิ่งกว่านั้นอีกค่ะชะนีจะเป็นตัวกระจายเมล็ดพันธุ์ในพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่ได้ดีค่ะ
แล้วมันทำยังไงอะครับพี่ติ๋ม
คือชะนีจะเดินทางไปหาอาหารแล้วก็อึไว้ตามที่ต่างๆอะค่ะ
ครับ
ชะนีกินผลไม้เป็นอาหารและก็เดินทางผ่านเรือนยอดต้นไม้ภายในอาณาเขตของตัวเอง เมื่อได้เวลาก็จะขับถ่ายมูลออกมาพร้อมกับเมล็ดผลไม้เป็นการแพร่กระจายพืชพันธุ์ออกไปตามที่ต่างๆยังไงล่ะครับ
จากผลการสำรวจนะคะทำให้เราได้ทราบว่า เมล็ดที่ออกมาจากอึชะนีค่ะจะมีสภาพที่สมบูรณ์พร้อมที่จะงอกเวลาที่ชะนีมันเดินทางไปในที่ต่างๆเขาก็จะอึทิ้งไว้ซึ่งเป็นการช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ค่ะในอึแต่ละกองของชะนีนะคะจะมีจำนวนเมล็ดน้อยมากค่ะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ
อืม
ทำให้เขาไม่แย่งอาหารกันค่ะ
เรียกได้ว่าต้นไม้ก็จะมีโอกาสรอดสูงใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยที่เขาทานผลไม้เป็นอาหารเหมือนกันเขาก็สามารถทำหน้าที่นี้ได้เหมือนกันสิครับ
คือก็ไม่ใช่สัตว์ทุกชนิดค่ะจะมีสัตว์บางชนิดค่ะ
ครับ
เช่นกระรอก แล้วก็ลิงค่ะ พวกนี้จะทำลายเมล็ดแล้วทำให้เมล็ดเสียหายไม่สามารถงอกขึ้นมาได้ค่ะ
อืม
แล้วอีกจำพวกหนึ่งก็จะมีพวกเก้ง กวาง แล้วก็หมีขอ
ครับ
พวกนี้จะสำรอกเมล็ดออกมา ไว้ เป็นกองค่ะคือเมล็ดเยอะมาก
ครับ ครับ
ซึ่งจะทำให้เวลาต้นไม้เจริญเติบโตและแย่งอาหารกัน
ครับ อ๋อต้นไม้ก็จะไม่เจริญเติบโตได้ผลดีก็แล้วก็อาจจะอาจจะตายได้ด้วย
ใช่ ใช่อาจจะตายได้ค่ะ
โอ้คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าหน้าที่นี้เนี่ยนะครับต้องชะนีอย่างเดียว ชั่ว
Wow, wonderful!
อาหารหลักสุดโปรดของชะนีคงหนีไม่พ้นใบไม้และผลไม้นะคะ แต่อย่าคิดว่าพวกมันเป็นมังสวิรัติล่ะ เพราะว่าสัตว์ขนาดเล็กต้องตกถึงท้องกลายเป็นอาหารเพิ่มโปรตีนให้พวกมันด้วย แม่แหมถึงเป็นชะนีแต่ก็ต้องการสารอาหารเพื่อเสริมสร้างร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
เรื่องสนุกมันมัน Wonderful World
Wow, wonderful!
ชะนีถือเป็นนักร้องชั้นเซียนเลยล่ะค่ะ พวกมันสามารถร้องดังๆได้หลากหลายโทนเสียง เรียกว่าถ้าได้ยินมีหวังฟังกันเคลิ้มไปเลย แต่ได้ยินเสียงผัวผัวผัว แล้วอย่าคิดว่าเป็นเสียงร้องของชะนีเพศเมียเท่านั้นนะคะ เพราะว่าชะนีเพศผู้ก็ร้องผัวผัวผัวเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
เพื่อนๆครับถึงเวลานะครับที่คิวจะพาเพื่อนๆลงภาคสนามครับมาตามชะนีนะฮะที่แปลงวิจัยมอสิงโตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ลุยเลยดีกว่าครับ
ในแต่ละวันนะครับชะนีเนี่ยจะเดินทางเฉลี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร หรือเกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ และเพื่อศึกษาการกระจายของเมล็ดพันธุ์ผลไม้ จึงต้องมีการสำรวจประชากรต้นไม้ในแปลง และทำแผนที่ป่า ต้นไม้ทุกต้นจะถูกวัดขนาดลำต้นที่ระดับความสูง หนึ่งจุดสาม เมตร แล้วก็ติดหมายเลขพิกัดตำแหน่งให้ทุกต้นที่มีขนาดเกิน
สองสี่สองสี่ต้น
หนึ่ง เซนติเมตรครับ
พี่ติ๋มครับทำไมเราต้องวัดต้นไม้ขึ้นมาที่ระยะเมตรสามสิบครับ
ตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่า วัดเส้นผ่าศูนย์กลางของต้นไม้ค่ะ ซึ่งเราจะดูอัตราการเจริญเติบโตของต้นไม้ ว่ามันโตขนาดไหน
อ๋อ
ซึ่งที่วัดขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบนี้คือเพราะมันเป็นค่ามาตรฐาน
ครับ
ที่เขาใช้วัดกันนะคะ
อ๋อเป็นแบบว่ามาตรฐานสากลเลยและที่สำคัญก็คืออยู่ในระดับอกด้วย
ใช่สามารถวัดง่ายค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องก้มมาก
อืมแล้วทำไมเราต้องสำรวจประชากรต้นไม้ด้วยครับ
คือเราต้องการรู้ว่าต้นไม้ มีอัตราการเจริญเติบโตเท่าไหร่อะค่ะ แล้วก็ จำแนกชนิดพันธุ์ของต้นไม้
อืม
แล้วก็ดูว่าในแต่ละปีคือจะมีอัตราการเติบโตทดแทนเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ รวมไปถึงที่ชะนีช่วยด้วยใช่ไหมครับในการที่ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น
ค่ะ เราจะดูว่าชะนีช่วยกระจายพันธุ์ไม้ได้ดีขนาดไหน
ชะนีเนี่ยช่วยกระจายพันธุ์ไม้ต้นไม้อะไรเยอะที่สุดครับ
บางฤดูก็จะมีพวกเงาะป่ามังคุดป่า
อืม
กระท้อนป่า แล้วก็พวกลูกพรุนนะคะ
โอ้โหนี่เรียกได้ว่าเยอะเลยนะ
ซึ่ง ใช่ใช่คือซึ่งช่วงนี้เราจะ เราจะเน้นศึกษาพวกเรื่องเงาะป่าค่ะ
ครับ
การกระจายพันธุ์ของเงาะป่าโดยชะนีค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราทำการศึกษามาเป็นเวลาห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีครับคุณผู้ชมพี่ติ๋มครับแล้วผลสำรวจห้าปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ทำให้เราได้ทราบว่าชะนีเป็นผู้ช่วยกระจายพันธุ์เงาะป่าได้ดีกว่าที่เงาะป่าจะกระจายเองโดยธรรมชาติค่ะ
อ๋อ นะฮะแล้วเยอะไหมเยอะไหมพี่
ก็เยอะค่ะอาจจะสองเท่าหรือสามเท่าเลยก็
โอ้โห
อาจจะเป็นไปได้
เยอะมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะสัตว์อยู่คู่ป่าครับธรรมชาติอยู่คู่คนครับ <laughs> พี่ติ๋มครับแล้วอย่างนี้เขาตามกันยังไงอะครับ
คือเราใช้วิธีเดินตามค่ะชะนีไปที่ไหนเราก็จะตามไปที่นั่นแล้วก็จดพิกัดค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ดูว่าเขาจะกินอะไร
ครับ
อือตรงไหนอะค่ะ
ครับก็คือเป็นเส้นทางหาอาหารของชะนี
ใช่ค่ะเป็นเส้นทางการหาอาหารเลย
ใช่ไหมครับก็คือวิถีชีวิตเหมือนคนเลย
ค่ะ ค่ะก็
กลางวันก็คือเดินไปตกไหนก็ดึกไหนนอนนั่นเลย
ค่ะค่ำไหนนอนนั่นค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็จะตามตอนกลางวันด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับตามพิกัดของต้นไม้นั้นๆเพราะว่ามีจดไว้
ใช่ ใช่ค่ะ จากการตามชะนีนะคะทำให้เราเราได้รู้พฤติกรรมของชะนีค่ะทั้งในกลุ่มและนอกกลุ่มซึ่งข้อมูลตรงนั้นนะคะเราจะเอาไปวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลทางนิเวศวิทยาอื่นๆค่ะรวมทั้งพฤติกรรมของมนุษย์ด้วยเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ในเรื่องวิวัฒนาการของพฤติกรรมทางสังคมกับสิ่งแวดล้อมของสัตว์ที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากซึ่งเป็นประเด็นที่คนทั่วโลกให้ความสนใจในขณะนี้ค่ะ
เพื่อนๆครับจริงๆแล้วคิวรู้จักชะนีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแต่ว่าไม่คิดว่าเรื่องราวของชะนีเนี่ยจะน่าประทับใจถึงขนาดนี้ถ้าเกิดแค่มองผ่านๆนะครับเราก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะครับฉะนั้นครับต้องรู้จักสังเกตแล้วคิดกับทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราวันนี้คิวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ชะนี ไปก่อนนะฮะ